สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ สำหรับ คลิปนี้ขอนำเสนอแนวทาง ล่างชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ มาวิเคราะห์แนวทางเลขล่างให้ชมกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลข ก็ ฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ล่างชุดใหญ่ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่างเดินดี ชุดนี้ มัดรวมนะครับ จากหลายๆสูตรนะครับ ไปจบที่ หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับซึ่งเป็นสูตร เลขคู่คี่สิบล่างนะครับไปชนกัน ที่หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ คู่คี่สิบล่างชุดนี้นะครับ เป็นสูตรสิบล่างสี่ตัวที่เดินดีนะครับ งวดที่ออกแปดศูนย์ได้ สองสี่หกแปดนะครับงวดที่ออก ห้าห้า ได้หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ งวดที่ออกเจ็ดสาม ได้ เจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับ งวดที่ออกเก้าเก้าได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่ งวดที่ออกเจ็ดหนึ่งก็เป็นเลขคี่นะครับหลักสิบคำนวณได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง งวดต่อมาออกหกห้า คำนวณได้สองสี่หกแปดเป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เก้าหนึ่งสามห้าเป็นเลขคี่ ออกเก้าเก้านะครับ หลักสิบก็เข้าเก้านะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ แปดศูนย์สองสี่ เป็นเลขคู่นะครับ เลขล่างออกศูนย์เก้าก็เข้านะครับ งวด ที่จะถึงนี้นะครับงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกคำนวณได้หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ ตัวนี้ได้หนึ่งสามห้าเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับ โอ้เป็นเลขคี่นะครับ ได้เป็นเลขคี่แต่แอดเขียนเลขเขียนเขียนคู่นะเขียนผิดนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นเลขคี่ นะครับ เป็นงวด ที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ หลักสิบล่างชุดนี้ เดินยาวเป็นงวดที่ยี่สิบสองนะครับ เทียบเป็นเลขคู่คี่ได้นะครับ แต่งวด วันที่สิบหกที่จะถึงนี้คำนวณได้เป็นเลขคี่หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับหนึ่งสามห้าเจ็ด เมื่อนำไปเทียบกับหลักสิบล่างสามสูตร ที่จับชนให้ไว้นะครับ อี พี ที่ยี่สิบหกนะครับ ชนสิบล่าง สามสูตร ชนที่เลขหนึ่งนะครับ ก็มาเข้ากับหลักสิบ ชุดใหญ่ของเรานะครับหนึ่งสามห้าเจ็ด เน้นไปที่ เลขหนึ่งนะครับ เน้นไปที่เลขหนึ่ง นะครับ จากสูตร ทั้งสามสูตรนี้นะครับ ถ้ามี มันชนทั้งสามสูตรคือเลขหนึ่งนะครับ หากมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ ถ้าหลุดสูตรหนึ่งก็จะ ตัวรองก็จะได้เลขห้านะครับ ก็ขอแถมเลขห้าไปหนึ่งตัวนะครับตัวรองนะครับ เพราะว่าไปเข้าสูตรชุดใหญ่ด้วยนะครับ ตัวรองนะครับ แต่เน้นไปที่เลขหนึ่งนะครับตัวรองก็ห้า เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับงวดที่แล้วก็เข้าตัวรองนะครับ ส่วนเลข เจ็ด มันติดดับนะครับเจ็ดกับสามนะครับ ก็เลยเลือก ตัวชน หนึ่งกับห้านะครับ เด่นหนึ่งรองห้า นะครับ เด่นหนึ่ง รองห้านะครับ ต่อไปหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่าง ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับหกตัวเลยสามสี่ห้าหกเก้าสองนะครับ สูตรนี้ เดินยาว ประมาณสามสิบงวดนะครับ แอดหาดูแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปของแอดไม่มีการตัดต่อนะครับ เล่นกันสดๆเลย ผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะครับ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับไม่มีการแก้ไขตัวเลขนะครับ หากผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ว่านไปตามสูตรครับ นี่คือสูตร หลักหน่วยล่างนะครับ สูตรหลักหน่วยล่าง เดินยาว มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายตัวนะครับมีหกตัวเลยนะครับ มีหกตัวนะครับตัวนี้สูตรนี้ งวดนี้ เป็นงวดที่ น่าจะเป็นงวดที่สามสิบนะครับ ขอหาเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเจอแล้วสูตรนะครับ สูตรวิธีการคำนวณนะครับสำหรับหลักหน่วย ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ หลักแสน หนึ่งครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหลัก สิบสามตัวครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกสามคงที่นะครับ บวกกันแล้ว บวก เป็นค่า x บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสามบวกสามนะครับ ได้สามสี่ห้าหกเก้านะครับ สามสี่ห้าหกเก้านะครับ คือตัวนี้นะครับ สามสี่ห้าหกเก้า จากสูตรสิบหน่วยล่างนะครับ สูตรหน่วยล่างคู่คี่ สูตรหน่วยล่างคู่คี่งวดนี้ นะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับเข้าแค่ มีสามสูตรเข้าสูตรเดียวนะครับ ก็เลยต้องอาศัยสูตรเดียวที่ผ่านการคัดตัวนะครับ ตัวนี้คือสูตร หลักสิบล่างตัวนี้มันได้เลขคี่แล้วเนาะ แอดให้ดูแล้วต่อไปเป็นสูตรหน่วยล่างนะครับ สูตรหน่วยล่าง คู่คี่งวดนี้นะครับ มันได้ที่เลขคู่นะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง มันหลุดก็เลยพักสูตรเอาไว้นะครับปิดเอาไว้คำนวณไว้แล้วแต่พัก สูตรเอาไว้นะครับสูตรที่สาม ได้เลขคู่นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อ สูตรหน่วยล่างได้เลขคู่นะครับ เลขคู่ของเราก็จะมี สี่ หก สองนะครับ สี่หก แล้วก็สองนะครับ ทีนี้ เมื่อไปเทียบกับ หลักหน่วยล่าง ห้าตัว จับชนกันงวดนี้นะครับ รวมทั้งชุดใหญ่ล่างชุดใหญ่ไฟกระพริบหกตัวด้วยเป็นสี่สูตรนะครับ จับชนกันแล้ว มันได้เลข หก รองแปดนะครับ ย้อนหลังไปให้ชมนิดหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมา ชนเก้าทั้งสี่สูตรนะครับตัวเดียวเลย ออก ศูนย์เก้านะครับก็เข้านะครับ ชุดนี้เข้า นะครับ แต่ชุดที่แอดลงให้งวดก่อน ชนล่างงวดก่อนมันไปชนที่เลขศูนย์นะครับหลักสิบชน ไปฟันเลขแปดนะครับแปดรองศูนย์ฟันเลขแปด จัดหนักแปดศูนย์ ศูนย์แปด มันออกศูนย์เก้านะครับ ผิดหลักด้วย แต่หลักสิบมันได้แปดรองศูนย์นะครับก็เข้าที่ศูนย์ งวดนี้หลักสิบ ล่าง หลักสิบล่างงวดนี้ชนได้หนึ่งตัวเดียวนะครับ หนึ่ง ชนได้หนึ่งตัวเดียว จับตัวรองเป็นเลขห้าเนื่องจากว่า มันชนสองตัวที่เลขห้าด้วยนะครับ แต่ชนสามสูตรที่เลขหนึ่ง เด่นหนึ่งรองห้านะครับเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ เด่นหนึ่งรองห้า ตัวหนังสือแอดก็ตัวเล็กเล็ก ซูมก่อน ก็ดูที่ ไฮไลท์ไว้นะครับหนึ่งรองห้า ไปมาดูที่หลักหน่วยนะครับต่อนะครับ หลักหน่วย ชุดนี้นะครับ ชนที่เลขหกรองแปดนะครับ ชนหก ชนหกทั้งสี่สูตรเลยนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับตัวหนังสือมันเล็ก ชนที่เลขหก ชนที่เลขหก รองแปดนะครับ แต่แปด แต่เลขแปดใน สูตรชุดใหญ่ไฟกระพริบ หน่วยล่างไม่มีนะครับ ไม่มี แต่ก็จับไว้เป็นตัวรองนะครับ กันเหนียวไว้นิดหนึ่งนะครับ เด่นที่เลขหกนะครับหลักหน่วย สำหรับสูตรนี้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ หลักหน่วยล่างมันเป็นเลขคู่ สิบล่างนะครับเป็นเลขคี่ หน่วยล่างเป็นเลขคู่ นะครับ จับคู่ชุดใหญ่นะครับต่อไปมาดูจับคู่ชุดใหญ่เลยนะครับ ได้ยี่สิบสี่ตัวนะครับ เมื่อจับคู่แล้วนะครับ ก็มาดูตัวเด่น หลักสิบ ที่แอด ชนไว้ให้นะครับก็จะเป็น หลักสิบเลขหนึ่งกับเลขห้านะครับ เลขหนึ่งกับเลขห้า ขีดยาวไว้ก่อนนะครับ หนึ่ง ก็ไป เน้นไว้ที่แถวเลขหนึ่งกับเลขห้านะครับ ต่อไปมาดูแต้มนะครับแต้มล่างงวดนี้ ใช้สามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ สูตรที่หนึ่งนะครับได้หก เจ็ด แปดนะครับ สูตรที่สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้านะครับ สูตรที่สาม แปด เก้า หนึ่ง สาม เจ็ดนะครับ แต่เม็ดใช้อยู่สามสูตรนะครับ มาดู ตัวนี้เป็นวิธีการคำนวณนะครับ แอดคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนี้นะครับสูตรที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด สูตรที่สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า สูตรที่สาม สูตรที่สามหาย เอกสารเยอะนะครับ จับชนเลยแล้วกันนะครับ ทั้งสามสูตรนี้นะครับ สามสูตรนี้ชนที่เลข เจ็ด เจ็ดทั้งสามสูตรเลยนะครับ เจ็ด เจ็ด มีเลข แปดชนสองสูตร ชนเจ็ดกับแปดนะครับ สังเกต ว่า ชน แล้วมานะครับ งวดก่อนชนหนึ่งกับเก้า ก็มาแต้มเก้านะครับ งวดย้อนหลังไปน้องข้อชนหกกับแปดก็มาเก้าเก้าแต้มแปดนะครับงวดนี้สองสูตรนี้ชนเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับแต่เมื่อใส่เทียบเข้าไปสามสูตร มันชนแปดเพิ่มขึ้นมานะครับ เน้นไปที่ แต้มเจ็ดนะครับ เน้นแต้มเจ็ด มาดูกันว่า แต้มเจ็ดในชุดใหญ่ไฟกระพริบเรามันมีเลขอะไรนะครับ แต้มเจ็ดนะครับ หนึ่งสาม แต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก หลักสิบเลขห้าแต้มเจ็ด มีห้าสองนะครับ ต่อไปแต้มแปดตัวรองนะครับ หลักสิบเลขหนึ่งไม่มีแต้มแปดนะครับ ต่อไปหลักสิบเลขห้ามีแต้มแปดหนึ่งตัวนะครับห้าสามนะครับ แต้มรองก็คือห้าสามนะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่า ชุดนี้นะครับ ไป ชนเต็มๆที่เลข หนึ่งหกนะครับ เพราะว่าหลักสิบเราชนเลขหนึ่งรองห้า หลักหน่วยเราชนเลขหก รองแปดแต่ในสูตรชุดใหญ่ไฟกระพริบเรามีแค่เลขหกครับเพราะฉะนั้นฟันที่หนึ่งหก ตามแต้มนี้เลยนะครับ ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองก็จะเป็น ห้าสามแต้มแปดนะครับห้าสองแต้มเจ็ดนะครับ สามตัว ให้ไปสามตัวเน้นๆเลยนะครับงวดนี้ เน้นที่ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก รอง มีตัวเน้นเลยนะครับ แต้มเจ็ดแต้มแปดนะครับก็ได้หนึ่งหก ห้า สอง ห้า สาม สามตัวเน้นๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมนะครับ บางทีแต้มอาจจะหลุดนะครับ ผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับว่าไปตามสูตรนะครับ สามตัวนี้นะครับไม่เยอะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบมียี่สิบสี่ตัวนะครับ เมื่อจับ ตัวชนและแต้มได้หนึ่งหกห้าสองห้าสามนะครับ คลิปที่ลงให้ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ จับคู่สิบหน่วยล่าง อี พี ยี่สิบสี่ ที่ลงให้ไปนะครับ จากสิบหน่วยล่างเดินดี ที่ผ่านคัดตัวมาแล้วสองงวดนะครับ มีชนที่ หนึ่งหก ห้าสอง แล้วก็ห้าสามนะครับ หลักสิบที่หนึ่งกับห้า หนึ่งรองห้านะครับ หลักหน่วยตามสูตรได้เลขคู่ก็จะ จับตัวชนที่เลขหกนะครับ ชนหกรองแปดแต่ว่าในนี้ไม่มีเลขแปดนะครับก็จะเป็นเลขหก แล้วก็ เลขคู่ก็จะมีเลข สองเลขสี่นะครับ แต่ว่าสูตรนี้ ชุดเดิมไม่มีเลขสี่นะครับ เน้นไปที่เลขหกตัวเดียวเลยนะครับ หนึ่งหก เน้นๆนะครับ ท่านที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผิดถูกว่ากันไปตามสูตรนะครับ ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับ คลิปนี้ ก็ฝากแนวทางล่างไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากมี ตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงก็จะลงให้ชมอีกนะครับ สำหรับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบพร้อม เด่นหลักสิบ เด่นชนหน่วย ชนหลักหน่วยล่าง ชนหลักสิบล่าง ชนแต้มล่าง ถ้ามาตามสูตร ก็จะสามตัวนี้ละครับ หนึ่งหกห้าสองห้าสามนะครับ หรือถ้า มีเลขเลขวิ่งแม่นๆก็มาจับเอาได้นะครับในชุดนี้ มั่นใจว่ามาแน่นอนนะครับ หรือใครคิดว่า หลัก สิบล่างเป็นเลขคู่ ก็มาดูนะครับว่ามีเลข ตัวไหนที่จะเข้า บ้างนะครับถ้าหลักสิบล่างเป็นเลขคู่ ในสูตรก็จะมีเลขหกกับเลขแปดนะครับ แต่ชุดใหญ่เดินยาวมา สามสิบงวดยังไม่เคยพลาดเลยนะครับ งวดก่อนๆแอดไม่ได้ลงให้ชมเนื่องจากว่า ตัวเลขมันเยอะนะครับ ถ้าตัวเลขเยอะเราก็ ลงทุนเยอะก็ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแอดก็เลย หาวิธีการที่จะมาตัดให้มันเลขเหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็เลยได้ตามนี้นะครับ ถ้าจะเหมารวมหมดเลยก็ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง เป็นเลขสิบสองคู่นะครับ ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ